าวเด็ด คนรวยเขาทำกัน เคล็ดลับเก็บเงินก้นถุง มีเงินใช้ไม่ขาดมือด้วย เลขท้ายธนบัตรตามปีเกิด ลองทำดูเฮงมาหลายราย เคล็ดลับเก็บเงินก้นถุงง่ายๆ ที่จะช่วยเสริมโชค เสริมลาภเรื่องเงินทอง เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ตามปีเกิดนักษัตรไทย เพิ่มความมั่นใจให้คุณในวันเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่ นอกจากเลือกทรงกระเป๋า และสีกระเป๋าสตางค์ที่ถูกโฉลกได้แล้ว วันนี้ทีมงานยังมีเทคนิคการเก็บเงินก้นถุง ตามปีเกิดนักษัตรไทย เพื่อช่วยเรียกทรัพย์ เป็นโชคลาภเรียกเงินเข้ากระเป๋าได้อีกทางหนึ่งด้วย เลือกธนบัตรเงินก้นถุงตามปีเกิด ปีชวดควรจะพกธนบัตร 20 บาท ที่ลงท้ายด้วยเลข 7 ปีฉลู ควรจะพกธนบัตร 50 บาท ที่ลงท้ายด้วยเลข 2 ปีขานควรจะพกธนบัตร 20 บาท ที่ลงท้ายด้วยเลข 5 ปีเถาะควรจะพกธนบัตร 100 บาท ที่ลงท้ายด้วยเลข 6 ปีมะโรงควรจะพกธนบัตร 50 บาท ที่ลงท้ายด้วยเลข 3 ปีมะเสงควรจะพก